นี่เป็นต้นกะหล่ำปีที่กำลังเจริญงอกงามให้ผลผลิตที่ดีภายในแปลงเกษตรของนางขวัญจิตบานศรีชาวบ้านหนองโจดตำบลโคกก่ออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามซึ่งเริ่มทยอยเก็บไปรับประทานและก็เก็บไปขายตามตลาดนัดสีเขียวในตัวเมืองมหาสารคามแล้วโดยนางขวัญจิตบานศรีได้กล่าวว่าต้นปลูกพืชผักผสมผสานหลากหลายชนิดในพื้นที่สองงานหนึ่งในนั้นก็คือต้นกะหล่ำปีโดยใช้พื้นที่ปลูกไม่ถึงครึ่งงานปลูกไว้จำนวนสามร้อยต้นโดยมีทั้งที่ปลูกเป็นแปลงและก็ปลูกแซมไปพร้อมๆกันกับการปลูกต้นมะเขือหลังจากที่เก็บผลผลิตกะหล่ำปีมะเขือที่ปลูกก็จะเจริญเติบโตให้ผลผลิตสามารถที่จะเก็บผลผลิตได้ต่อเนื่องจากกะหล่ำปีได้พอดีซึ่งก่อนทำการปลูกนั้นก็จะต้องทำการเตรียมดินใส่แกบดำใส่ปุ๋ยคอกเพื่อที่จะเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินก่อนที่จะปลูกกะหล่ำปีและก็มะเขือลงไปส่วนการดูแลนอกจากรดน้ำตามปกติแล้วก็จะมีน้ำหมักชีวภาพที่ทำเองนำมาใช้บำรุงต้นบำรุงดินโดยไม่ใช้สารเคมีทำให้กะหล่ำปีสามารถที่จะเจริญงอกงามให้ผลผลิตที่ดีใช้เวลาปลูกประมาณสองเดือนก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตของกะหล่ำปีไปขายได้แล้วโดยจะนำไปขายร่วมกับพืชผักสวนครัวชนิดอื่นๆที่ตลาดสีเขียวในตัวเมืองมหาสารคามซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดีกะหล่ำปีและก็พืชผักสวนครัวที่เก็บไปขายนั้นขายหมดตลอดซึ่งองค์ความรู้และก็ช่องทางการตลาดก็ได้รับการส่งเสริมจากหลายหน่วยงานอาทิสภาฮักแพงเบิ่งแยงคนมหาสารคามสถาบันจัดการความรู้เกษตรกรรมยั่งยืนภาคอีสานกสศและสสสครับ เอาไปไหนไปไหนเห็นกระหล่ำปลูกไว้กำลังงามกำลังงามปลูกไว้หลายไปไหนครับ
ค่ะ ค่ะได้ออกแล้วค่ะ ปลูกไว้เกือบสามร้อยต้นนะค่ะ
ประมาณสามร้อยต้น
ค่ะ
พื้นที่บ่ถึงครึ่งงานเนี่ยสามร้อยต้นเหลือบ่อยู่นี่
บ่ถึงแต่ว่าปลูกแซมบักเขือไหมค่ะ
อ๋อปลูกแซมมะเขือน้ำ
ค่ะบ่แม่นปลูกพื้นที่เดียวกันค่ะ ปลูกแซมบักพริกบักเขือน้ำค่ะ
อ๋อ ส่วนหนึ่งกับปลูกเป็นพื้นที่แปลงใหญ่เลย
ปลูกหนึ่งกับแปลงใหญ่หมู่หนึ่งกับแซมเอาค่ะ
อีก แซมมะเขือ
เอากะหล่ำออกคือได้บักเขือไหมค่ะ
อ๋อ อืมต่อเนื่องเลยครับปลูกปลูก
ค่ะเพราะ
เตรียมดินบ่เตรียมดินบ่ปลูกเนี่ย
แม่นค่ะ เตรียมอยู่ได้อค่ะ ใส่แกบดำใส่ปุ๋ยคอกนี่แหละค่ะ เตรียมดินแล้วก็เฮ็ดแปลงปลูกเลยค่ะ
อ๋อ ครับครับเอาอีหยังให้เพิ่นเพิ่นยังขึ้นงามเอาไอ้อีหยังปุ๋ยหมักชีวภาพติ
คนเรา เฮามีชีวภาพที่เฮาเฮ็ดเองน่ะก็น้ำหมักค่ะ
ฮะ
ที่เฮาเฮ็ดเองล่ะค่ะ ที่เคยเฮ็ดอะค่ะ
ครับ อ๋อน้ำหมักชีวภาพน้ำหมักนอกกล้วยน้ำหมักหยังสิติ
ค่ะเอาแกบดำเอาปุ๋ยคอกอย่าถิ่มปุ๋ยคอกค่ะ
อ๋อปุ๋ยคอกกับบ่ทิม
ค่ะ ปุ๋ยคอก
ก็คืออ๋อใส่ปุ๋ยคอกกับน้ำหมักชีวภาพ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับโดนมันไหนครับมันยังฮอนมันยังเป็นงามปะนี่
อืมสองเดือนพุ่นเด้อค่ะ
สองเดือน
ค่ะ เพราะว่าเฮาเลยจำเป็นต้องแซมใหม่ไหมค่ะ เพราะว่าเฮาได้เก็บอันอื่นไปก่อนน้ำก็ได้จังซี่ไหมค่ะ
อ๋อคือปลูกพร้อมกันนะบะเขือเลยบ่
ปลูกพร้อมกันเลยได้อค่ะ
อ๋อหลังจากนั้นเก็บกะหล่ำออกแล้วก็บะเขือกะใหญ่บัดนี้เก็บบะเขือยาวเลย
ค่ะแม่นแล้วก็บะเขือก็ได้เก็บเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ คือเอาออกค่ะ
ครับ ครับหดหดน้ำเช้าแลงบ่
หัวน้ำ หดทุกมื้อค่ะบ่เช้าแลงค่ะ
อ๋อมือละเทีย
หดทุกมื้อละเทื่อค่ะตอนเช้า
อ๋อครับเอาไปขายใช้ไปขายใช้ครับ
ไปขายตลาดต้นบักม่วงค่ะ
เอาดอกไงขายเท่าไหร่ดอกไง
<laughs> ดอกใหญ่ค่ะสี่สิบสามสิบยี่สิบแล้วแต่ขนาดอะค่ะ
อ๋อ ยี่สิบหมดสี่สิบเอ้ยสี่สิบแล้วแต่ขนาด
ค่ะแล้วแต่ขนาดค่ะ
อ๋อครับดีบ่ครับดีบ่ครับปลูกกะหล่ำเนี่ย
แล้วแต่ขนาดดีค่ะ ดีอยู่ค่ะ
สิปลูกหมดปีบ่หรือว่าปลูกไอ้เฉพาะช่วงหลังฝนเนี่ย
ปลูก หนาวหนาวกับปลูกได้
ครับ
แรงๆกับปลูกได้ค่ะฮ้อนๆถึงสงกรานต์ก็ได้ค่ะ
อ๋อฮอดฮอดฝนแล้วเศร้าบ่ล่ะฝนเอาแนวอื่นนี่สิเตี๋ย
ฝนกับพยายามเอาแนวคุ้มเอาล่ะค่ะ
อ๋อก็สิปลูกอยู่แสดงว่าได้ปลูกได้หมดปี
ค่ะพอฝนมันเป็นเย็นค่ะ แต่ว่าก็ปลูกได้อยู่เมดปีค่ะ
อ๋อ
แต่ว่ากะสิบ่หัวใหญ่เท่อหน้าหนาวค่ะ
อ๋อครับครับ
ค่ะก็ได้อยู่เมดปีค่ะ
ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครั
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ